ดีครับผมโอ้หนาวไหมพี่ โอ้ลุงพลไม่ยอมหยุดเลยนะครับผม เมื่อกี้เห็นหลบแวบๆอยู่ประตูนะครับ เห็นในคลิปนู่นนี่เนาะ ตอนนี้ก็ออกจากประตูแล้วไปที่ ทุ่งนานะครับ เราไปดูทางนู้นดีกว่าดูลุงไถนาปะ มามามาป้า มาทางเพียใกล้ๆเพีย พายุถล่มไม่เป็นผลสำหรับลุงพลนะครับผม นี่ครับเมฆเคลื่อนตัวเร็วมากนะครับเดี๋ยวหยุดแล้วนะครับนี่ หยุดแล้วนะครับ
ครับมานะครับวันนี้นะครับ
ดูนะครับน้ำฝน เก็บบรรยากาศทุก อารมณ์นะครับให้ เอฟ ซี ดูนะครับผมวันนี้ฝนยังตกอยู่นะครับนี่กล้องอาจจะเปียกนิดนึงนะครับ
งานที่โซนโฮมครับเอา บานประตูห้องน้ำนะครับมาพ่น ฝนตกก็ไม่เป็นอุปสรรคนะครับใช่วันเดียวก็ไป
ว่าเปียกได้ยัง เรื่องรถไถว่าเปียกได้ โอ้ โอ้แป๊บเดียวนะครับเนี่ย จะเสร็จแล้วเนี่ยให้เนี่ย เอินให้นะครับเป็นล็อกเป็นล็อกนี่ให้หนึ่งให้หนึ่งนะ โอ้น่าจะสับเกียร์สามนะครับดูท่าแล้ว
มันไถง่ายเว้ยมันกี่ดิน
มันเปียก
ลูกล่าง
อืม
ลูกล่างก็ นะครับวิ่งบนเลยนะครับผม โอ้ยห้ามพูด
เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บ
ห้ามมันห้าม
เดี๋ยวเก็บอยู่เก็บอยู่ โอ้มาต้องกลับรถมาเนี่ยมาต้องโยกเอ้ย
มันยังวนได้อยู่เนี่ยเดี๋ยวมันก็อะไรใหม่วนมาได้ โอ้ยหนาวบาดนี้
งานเทิงไถแล้วบ่ เป็นห้อยไถเราด้วยหนู
ว่ารถเกี่ยวตะกี้
อ๋อ เนี่ยอัปเดตล่าสุดฝนน่าจะหยุดแล้วนะครับพระพิรุณ เป็นใจนะครับเดี๋ยวเราจะเทปูนกันต่อเนาะ วันนี้ไม่ได้เทไม่จบไม่หยุดแน่นอนนะเพราะว่าเราสั่งมาแล้ว ถ้าเราสั่งปูนแล้วเบรกไม่ได้นะครับผม ลุงน่าจะตั้งใจทำให้มันห่าง
โอ้ตัวบุญไทยแล้วผม
ไปแล้วแล้วจ้วงก้อนเทียง
บ้านนู่นไหม กันนึกว่าเจ้าไม้ลุงรุ่นนู่น
นี่ครับ YouTube ก็มาเก็บบรรยากาศนะครับผม นำทีมโดยพี่ล้อมนะครับ
หนาวไหมล่ะ ไม่น่าเลย
กัปตันนะครับเพิ่งเล่นน้ำมาเนาะ
ผม
ฝนตกก็ไม่เป็นอุปสรรคนะครับ สำหรับลุงพล คนขยัน โอ้มีดิฟมีดิฟนะเมื่อกี้มีดิฟ ลากล้อนิดนึงนะมีดิฟ
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอไงห้ามแน่ น้ำเธอนั้นแห้งอย่างไหม
รถมันสะบัดมั้ย มันสะบัด
ฉันใจเป็นห่วงเธอกลัวว่าเธอจะไม่สบาย
มันขี่ไว้เด้
อยากกลับมาจากใจ
มันบ่มีติดลมเลยนะรถรุ่นเนี่ย
ลมกับลมได้เก่าทีแรงยังลม อันนี้มันหินลูกลังมันคือดอก
ดินมันแข็งเยอะ นี่นะครับเสร็จอีกเป็นแปลงที่สามนะครับหนึ่งสองสามเสร็จแล้วสามแปลงนะครับวันนี้ ลุงพลลุยเองนะครับ เสร็จสามแปลงแปลงแรกช่างพงนะครับลุงพลสองล็อกนี้นะครับ สองไฮนี่ไฮนั่นสั่งพงครับ
ที่เขาไปหาที่เขาไปคุย เธอบอกฉันเองว่ายังไม่เมาไม่ เพราะว่า
อ่ะไปแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อาจจะขึ้นทีละ ขึ้นมาทีละ
ใส่
ขึ้นมาทีละ
มันข้ามไปไม่ได้ป่ะ
มันสูงเลย
อ่ะดูนะครับลุงจะไปตรงนู้นไหมครับแล้วมารอดูกัน skill การอ่านของนุ
น้ำไหลนะครับผม
น้ำตกครับ
<laughs> มวลน้ำมากมายมหาศาลครับมวลน้ำมหาศาลนะครับผม
สามหมื่นละ ของแอดชัย เฮ้ยลุง
มวลน้ำมหาศาลนะครับ ไหลเออตรงนี้เลยนะครับผมเต็มถนนนะครับผม ปกติถ้าอยู่บ้านนี่ ตะกี้น้ำแบกแฮงอะไร
แลนเล่นเราเลย
โอ้จอดแล้วบอก เออเออตกหัวเด้อตกหัวซ้ำก็ยกบ่พอมันนะ
มาเลยมาพี่ละนุ อัปเดตล่าสุดนะครับผมสดๆเลยตอนนี้สดๆเรียวๆ
มวลน้ำมหาศาล
ได้ครับได้ ไปห่างห่างห่าง ก็เดี๋ยวนะไปตรงนู้นจริงๆนะครับเหมือนที่เราอ่านไว้เนาะ
บ่แม่นบ่ค่อยเบาได้ บ่บ่ได้นะ เบิ่งไปด้วยลูกรู้ว่าแก ป้านั่งอยู่ นั่งไทยคลิปอยู่
จะไปเปิดวะ
บอกว่ามันมองไปกระจกหน้าได้เห็นเพิ่นนั่งไทยคลิปอยู่นวดโตอยู่ เลยเบิ่งเขาป้าตัวนี้ครับ
วันนั้นได้แมงดาอยู่แจนี้แหละคนหนึ่ง
หาอีกไหมหาอีกไหม
โอ้ย นี่ข้างในก็มี ข้างในจะบ่มีอยู่บ่
เปิดแล้วไปแล้ว ยางมาจ้าหลุดเนาะ โอ้ยลงงมเลยข่อยก็ได้เลย
หนึ่งสองสามไฮที่สี่ครับผมเนี่ยอ่ะลุย
ไอดีซีแล้ว
ไฮที่สี่
ภาษากลางเขาเอิ้นว่าหยังไงหน้านี่
ฮะทุ่งนา
เป็นธงป่ะเป็นทุ่ง
ไม่นี่เป็นเป็นล็อกจังซี่เขาเอิ้นว่าหยัง
ทุ่งนา
เป็นทุ่งเหรอ
เป็นล็อกเป็นล็อก
ภาษาบ้านเขาจะเป็นไฮเป็นไฮเป็นไฮ
โอ้เพิ่นขามไปพูดไหมไป
แล้วภาษากลาง
ช่วยมาเลย ทุ่งนาเป็น
เป็นทุ่งมันก็หมายรวมหมดไง
เป็นล็อก ไม่ เนี่ยคือทุ่งนาแต่ทำเป็นล็อกล็อกไว้
เออก็เข้าใจอยู่ว่ามันร่วมกันทั้งเบิดเขาเรียกว่าทุ่งทุ่งนาใช่ไหม
โอ้ไกลเหมือนกันนะเนี่ย
แต่
ถามพี่ล้อมอ่ะ เขาเรียกเป็นล็อกเป็นล็อกหรือเป็นทุ่งหรือเป็นไห้หรือเป็นอะไร
ก็เรียกเป็นแปลง
เป็นแปลงเหรอ
ทุ่งนา
แปลงนี้แปลงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ภาษาอีสานจะเอิ้นเป็นไฮ ไฮทุ่งนาไฮทุ่งนาไฮ
นี่ทุ่ง
ไม่แล้วก็แล้วแต่
มันก็แล้วแต่พี่โนดจะจะใส่
ให้ให้มันไม่ใช่ไร่มันหอนกฮูกหอนกฮูก
ให้
ให้ให้
เป็นให้
ให้มันจะเล็กกว่าไร่นะ ใช่
รู้ลงไป ทางไงก็สิน้อยลงไปอีก จะได้เก็บไปให้ หัวปลาเขา
อ่าเราตามลุงพลมานะครับผม
โอ้ระวังเด้อไม่บ่ไม่ใหญ่
ฟ้าผ่าดังเปี้ยง
เออบา
เราต้นต้นไม้อย่างที่เรา
บ้า
เออลบวันลบวันลบวัน
ต้นไม้ใหญ่เขาห้ามปกตินะ แต่ถ้าอยู่ไปเดินป่าเดินเขาอ่ะไม่มีสัญญาณถ้าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่มันถึงสัญญาณ พวกต้นไม้ใหญ่มันจะมีมันจะมีไอตัวบางอย่างมันอยู่ในต้นมันอ่ะทำให้สัญญาณลงได้ที่
มีคลื่นมีคลื่นเนี่ย
มีคลื่น เขาบอกไงโทรศัพท์ต้นไม้แล้วก็บ้านเรือนมันเลือกจะลงมันลงต้นไม้ก่อน
ถูกต้องต้นไม้ก่อน
ต้นไม้แล้วก็บ้าน
ยิ่งสูงยิ่งสูงใหญ่มันยิ่งผ่าลง
แมน
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ว่าเพิ่นน้ำลาเพิ่นโยนลงไปแล้วเพิ่นก็แล่นเพิ่นเสียข่อยตกใจ
บอน มันบอนวะฮะน่ะ
บ่
โอ้ย
เสียข่อยแล่นลงไปน้ำมาหน้าข่อยบ่เสือ